วิธีการทานก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงเรานะคะ เตรียมน้ำอุณหภูมิปกติแบบนี้นะคะ กับไฟโบติกหนึ่งซองนะคะ จุดเด่นของเขาเลยก็คือจะไม่ข้นหนืดนะคะ จะเป็นน้ำผลไม้แบบนี้ ไม่ว่าจะทิ้งไว้นานเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นน้ำแบบนี้เลยนะคะ ไม่ก่อตัวกันเป็นก้อน มันทำให้ทานง่ายค่ะ เหมือนเราทานน้ำผลไม้ น้ำส้มนี่แหละค่ะ อ่านะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่ารสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ ทานหมดแก้วแล้ว แนะนำว่าควรทานก่อนนอนนะคะ เพื่อที่ตอนเช้าค่ะ จะได้ขับถ่ายลื่นสบายไม่บาดตุ๊ด <laughs> ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ในการทานไฟโบติกค่ะ